สวัสดีครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับในยอห์นบทที่ 11 ข้อ 14 ถึง 15 นะครับยอห์นบทที่ 11 ข้อ 14 ถึง 15 บอกอย่างนี้นะครับว่า ฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเขาตรงๆว่าลาซารัสตายแล้ว เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเราจึงยินดีที่เรามิได้อยู่ที่นั่นเพื่อท่านจะได้เชื่อ เราไปหาเขากันเถอะนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราขอพระเจ้าให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ผ่านพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้เรื่องนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลยนะครับเราลองดูนะครับเราลองฟังพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันอีกทีนะครับว่า พระเยซูจึงตรัสกับเขาตรงๆว่าลาซารัสตายแล้ว เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อเราไปหาเขากันเถอะนะครับพระเจ้าตรัสอะไรกับเราครับวันนี้ พระเยซูตรัสตรงๆนะครับ และพระองค์ยินดีที่พระองค์ไม่ได้ ทำอะไรบางอย่างไม่ได้อยู่ที่นั่น นะครับเพื่อเราจะได้เชื่อนะครับ ผมคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าหลายครั้งพระองค์ ไม่อยากจะ ตรัสตรงๆกับเราก่อนนะครับพระองค์อาจจะ ใช้วิธีสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราจนกระทั่งถึงเวลาหนึ่งที่พระองค์ต้อง ตรัส ตรงๆกับเราว่าสิ่งเหล่านั้นมันตายแล้วนะครับ และพระองค์ยินดีที่พระองค์ไม่ได้ เป็นคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคนที่ อยู่ที่นั่นก่อน เพื่อท่านจะได้เชื่อนะครับ มีเหตุการณ์อะไรในชีวิตเราไหมครับที่เราเอง ต้อง เห็นว่ามันตายแล้วก่อน เราถึงจะเชื่อ ต้องรับฟัง รับความจริงรับข้อมูลที่ว่า สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นไปไม่ได้แล้วด้วยกำลังของเรานะครับ ต้องยอมรับว่ามันตายแล้วเพื่อที่เราจะได้เชื่อ ขอพระเจ้าช่วยแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนักในชีวิตเรานะครับว่าปัญหาบางอย่างหรือ อะไรบางอย่างที่เราต้องยอมให้มันตายไปก่อน เพื่อเราจะได้เชื่อว่าพระเจ้าทำได้ มีปัญหากี่ครั้งในชีวิตเราครับมีเรื่องกี่ครั้งในชีวิตเราที่เราต้องยอมปล่อยให้มัน คือเราพยายามทำหลายอย่างนะครับแล้วเราทำไม่ได้ แล้วเราต้องยอมรับว่า มันทำไม่ได้ด้วยกำลังของเรา แต่โดยพระเจ้าแล้วพระองค์ต้องอยู่เฉยๆ รอดูจนกว่าเราจะยอมรับหรือเราจะได้ยินตรงๆได้ยินพระองค์ตรัสมาตรงๆว่า มันเป็นไปไม่ได้ด้วยกำลังของเรา และพระองค์บอกว่าพระองค์ ยินดีนะครับที่พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อเราจะได้เชื่อขอพระเจ้าช่วยแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง ให้เหตุการณ์บางอย่างตายไปต่อหน้าต่อตาเรานะครับไม่จำเป็นต้องให้ปัญหาบางอย่างไปจนถึงสุดทางแล้วเราจึงจะต้องเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ เพราะว่ามีหลายครั้งครับที่พระเจ้าสามารถที่จะเข้ามาหยุดยั้งแล้วก็มาแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับนั้นพระคัมภีร์วันนี้นะครับอาจจะพูดกับเราในหลายสถานการณ์ครับว่าพระองค์ต้องพูดกับเราตรงๆครับบางอย่าง และพระองค์ ต้องการให้เราเชื่อก่อนพระองค์จึงตรัสว่าเพื่อท่านจะได้เชื่อเราไปทำการนั้นกันเถอะเราไปหาเขากันเถอะและพระองค์ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตายของลาซารัสนะครับ จากคนหนึ่งที่ป่วยหนักอยู่นะครับและ คิดว่าสาวกเองก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับสาวกไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาวกคิดว่าเขานอนหลับอยู่ใช่ไหมครับ และถึงเวลานี้พระองค์จึงต้องตรัสตรงๆกับสาวก ปีนี้นะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะไม่ต้อง คือในบางเหตุการณ์น่าจะดีนะครับที่พระองค์จะตรัส ตรงๆพูดตรงๆกับเราเลยนะครับแต่ว่าในเหตุการณ์นี้นะครับผมเชื่อว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องมาตรัสตรงๆก็ได้ครับเราพร้อมจะเชื่อก่อนและเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการได้แม้ว่าสิ่งนั้นตายไปแล้วก็ตามครับ หลายครั้งปัญหาของเรานะครับเราไม่สามารถ จะวางมันได้จนกระทั่งเราต้องเห็นว่ามันตายไปก่อนครับเราต้องพยายามด้วยวิธีทางของเราดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะเหมือนกับว่าจะทำไงก็ได้ให้ปัญหานั้นมันฟื้นขึ้นมา แต่บางทีพระเจ้าต้องรอให้ปัญหาเหล่านั้น ตายสำหรับเราครับเพื่อพระองค์ จะ ยินดีที่จะทำให้เราเชื่อด้วยวิธีการต่างๆนะครับ และในเหตุการณ์นี้ครับผมเชื่อว่าขอพระเจ้าช่วยเราครับเราอาจจะคิดถึงหลายอย่างได้จะไม่ใช่แค่เรื่องของคนเรื่องของชีวิตนะครับจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์หรือว่าเรื่องของสิ่งที่เราต้องการให้พระเจ้าช่วยเราและเรามีภาพอะไรบางอย่างไว้บางครั้งพระเจ้าต้องปล่อยให้ภาพนั้น ตายไปก่อนเลือนลางจบไปก่อนเพื่อพระเจ้าจะนำภาพใหม่ขึ้นมาให้เราเพื่อพระองค์จะชุบสิ่งที่ดูเหมือนว่าหมดหวังไปแล้ว ให้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับ เราขอพระองค์ตรัสในใจของเราวันนี้ด้วยกันนะครับ พระเจ้าอาจจะพูดกับเราในเรื่องอื่นก็ได้นะครับพระเจ้าอาจจะหมายความถึงสิ่งที่เราเองกำลังขอเรากำลังทูลขอพระองค์อยู่และพระองค์พูดกับเราตรงๆครับว่า พระเจ้าอาจจะไม่ได้ให้สิ่งนั้นกับเราเพื่อเราเองจะเชื่อและไว้วางใจพระองค์ในสิ่งอื่นต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าข้าพระองค์เชื่อพระองค์ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์สามารถทำได้และแม้ปัญหาเหล่านั้นจะตายไปแล้วตายต่อหน้าต่อตาแล้วเราก็เชื่อพระองค์สามารถชุบสามารถเรียกสามารถทำให้ปัญหานั้น แก้ไขและฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกได้เราจึงไว้วางใจและเชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่เราจะไม่จำเป็นต้องเชื่อเมื่อหมดหนทางแล้วแต่เราเลือกที่จะเชื่อ เมื่อในขณะที่เราเอง พึ่งพระองค์และไว้วางใจพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างเราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ